เทศบาลเมืองลพบุรี เปิดลงทะเบียนฉีดวัคซีนซิโนฟาร์ม สำหรับประชาชนที่ไม่เคยได้รับการฉีดวัคซีนเป็นเข็มแรก เพื่อสร้างเกราะป้องกันและลดความเจ็บป่วยรุนแรงให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีค่ะ นายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรี เปิดเผยกับผู้สื่อข่าว รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ถึงการเตรียมเปิดรับลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มรอบที่ 4 จำนวนกว่า 475 สิทธิ์ โดยให้ประชาชนที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน ให้สามารถมาลงทะเบียนจองฉีดวัคซีน ได้ที่กองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี และที่กองสาธารณสุข และสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี หรือลงทะเบียนผ่านทางประธานชุมชน ทั้ง 26 ชุมชน ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ซึ่งนอกจากนี้เทศบาลเมืองลพบุรียังได้เปิดให้ประชาชนกลุ่มต่างๆ ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีน เช่น กลุ่มผู้พิการ กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง กลุ่มพระสงฆ์ และกลุ่มประชาชนทั่วไป ที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนเข็มแรก โดยเอกสารที่ต้องนำมาประกอบการลงทะเบียนประกอบด้วย บัตรประชาชนตัวจริง พร้อมถ่ายเอกสาร และรับรองสำเนาถูกต้อง1ฉบับ พร้อมเขียนหมายเลขโทรศัพท์ที่สามารถติดต่อได้ โดยนายจำเริญสละชีพ นายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีกล่าวว่า เทศบาลเมืองลพบุรีได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์ม จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จำนวนกว่า 3,000 โดสสำหรับฉีดให้กับประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันและลดการเจ็บป่วยรุนแรงในประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี และเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจการท่องเที่ยวของเมืองลพบุรี และสร้างความมั่นใจให้แก่นักท่องเที่ยว ที่จะได้เห็นว่าประชาชนส่วนใหญ่ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรี ได้รับการฉีดวัคซีนแล้ว ตั้งแต่การระบาดของโควิด -19 ตั้งแต่ระลอกแรกจนถึงปัจจุบัน สร้างผลกระทบให้กับประชาชนเป็นวงกว้างและรวดเร็ว ซึ่งการฉีดวัคซีนเป็นมาตรการหนึ่งที่ภาครัฐได้เร่งระดมการฉีดให้กับประชาชน เพื่อเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ และลดการเจ็บป่วยรุนแรงในประชาชน ประกอบกับในช่วงนี้มีการกลายพันธุ์ของโควิด -19 ที่ทั่วโลกกำลังพบการระบาดอย่างต่อเนื่อง โดยประเทศไทยก็พบว่ามีการระบาดของโควิดสายพันธุ์ดังกล่าว โดยเชื่อว่าการฉีดวัคซีนให้กับประชาชน จะสามารถช่วยลดอาการป่วยรุนแรง โดยทุกภาคส่วนจึงรณรงค์ให้ประชาชน ได้ออกมารับการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด โดยเทศบาลเมืองลพบุรี ซึ่งเป็นหน่วยงานราชการที่เห็นความสำคัญในเรื่องดังกล่าว จึงจัดสรรงบประมาณ เพื่อจัดซื้อวัคซีนซิโนฟาร์ม จากราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์มาฉีดให้กับประชาชน โดยได้ดำเนินการฉีดรอบแรกไปแล้ว และรอบที่ 2 และรอบที่ 3 ไปแล้วนั้น ยังคงมีวัคซีนคงเหลืออีกจำนวนกว่า 475 โดส เทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้เปิดลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนรอบที่ 4 ขึ้น โดยท่านที่สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้ที่กองสวัสดิการและสังคมเทศบาลเมืองลพบุรี และที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ก่อนจากกันในวันนี้ รายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า ต้องขอขอบพระคุณนายแพทย์วราศักดิ์ไกรฤกษ์กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมาค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ